Diana and Roma.
สวัสดีครับ
ฮะ นี่มันอะไรกันเนี่ย ฮะ อ๋อ ไดอาน่า เธอคิดว่าในนี้มันคืออะไรอ่ะ ฉันว่ามันจะต้องเป็นตุ๊กตาตัวใหม่ของฉันแน่เลย หรือว่ามันจะเป็นรถใหม่ของฉันกันนะ ไหนมาดูหน่อยสิ โอเค ว้าว นี่มันน้องหมานี่นา เยี่ยมไปเลยล่ะ เขาตัวใหญ่มากเลย งั้นเรียกเขาว่ารถก็แล้วกันนะ อ้าว เขาจะต้องหิวแล้วแน่เลย สวัสดีจ้า เฟเชีย รถเขากำลังหิวอยู่นะ ขอบคุณมากเลยนะ <laughs> โรส ฉันเอาอาหารมาให้นายด้วยนะ อ้าว นี่มันอาหารแมวนี่นา พวกเราจะต้องไปหาอาหารหมามาเพิ่มหน่อยแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า มีอาหารหมาขายไหมคะ มีจ้า หนูอยากได้อาหารหมาหน่อยอะค่ะ บาย บ๊ายบาย <laughs> มาส่งแล้วแน่เลย ไปกันเลยดีกว่านะ เดี๋ยวก่อน ไม่เห็นจะมีอาหารเลยล่ะ น่ากินมากเลย อุ๊บ ถ้าอยากจะกินอะไรเหรอจ๊ะ
Yummy, yummy, yummy.
ถึงเวลามื้อเที่ยงแล้วล่ะ ตาฉันแล้วล่ะ งั้นพวกเรามาเล่นกันหน่อยดีไหม พวกเราจะต้องมาทำสนามเด็กเล่นกันหน่อยแล้ว ว้าว ถึงเวลามาเล่นกันแล้วล่ะ นี่โรส โรส <laughs> โรส โรส รับให้ดีนะ เฟเชีย นี่ไม่ใช่ของเธอนะ ท่าทางรถเขาจะเหนื่อยแล้วล่ะ นี่ไม่ใช่ของหนุ่มๆหรอก ไม่ได้นะนี่มันใหญ่เกินไปอะ เล็กเกินไปปะเนี่ย เยี่ยมไปเลยล่ะ เจ๋งไปเลย เขาจะต้องไปนอนพักหน่อยแล้ว รถเขาหลับอยู่นะ มาเสริมสวยกันหน่อยดีกว่า เย้ ลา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  น่ารักมากเลยล่ะ เธอดูดีมากเลย ว้าว โอ้ เรียบร้อย เฟเชียเธอไปไหนแล้วเนี่ย พวกเราลืมเธอไปเลยล่ะ ไปตามหาเธอกันดีกว่านะเฟเชีย เฟเชีย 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 ไม่เห็นจะมีเฟเชียเลยล่ะ เฟเชีย เฟเชีย เฟเชียเธออยู่นี่ไง เย้ เฟเชียให้อภัยพวกเราด้วยนะ พวกเราก็รักเธอเหมือนกันแหละ เพื่อนๆครับ ทุกคนจะต้องใส่ใจสัตว์เลี้ยงทุกตัวเลยนะครับ บ๊ายบาย
อยากมีเด็กน้อยบ้างจัง รู้แล้ว เธอเป็นเด็กน้อยของฉัน เด็กน้อยของฉัน เด็กน้อยของฉันง่วงแล้ว ชู เฟลชา อยากเล่นไหม รู้แล้ว เล่นกันเฟลชา เฟลชาไม่ชอบเหรอ สนุกจังเลย สุดยอด ต้องพาเฟลชาไปหาหมอ มีอะไรให้ช่วยไหม โอเค ต้องวัดอุณหภูมิแล้ว โอเค ได้เวลาเรียนแล้ว A B C D เข้าใจไหม มกราคม กุมภาพันธ์ มีนาคม เมษายน วันเกิดฉัน พฤหัสบดี ศุกร์ เสาร์ ฮะแล้วเรียนหนังสือล่ะ อาบน้ำกัน เฟลชาพร้อมไหม เกิดอะไรขึ้น เฟลชาอยากกินอะไรไหม Yummy ไม่อยากกินเหรอ อร่อยจัง
ไดอาน่า
พ่อจ๋าเพลชาไม่อยากเป็นเด็กน้อยของหนู
แต่เฟลซ่าไม่ใช่เด็กน้อย เฟลซ่าเป็นแมวนะ มากับพ่อเดี๋ยวพ่อบอกเอง นี่คือพรมสำหรับแมว
โอเค โอเค
อันนี้แปรงของแมว อันนี้แปรงของแมว
สุดยอด
อันนี้ของเล่นแมว